สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ คืนวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มึนเช่นกลัดบักแพ้ไมน์ศูนย์ห้า หนึ่งประตูต่อสาม คืนวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โวล์ฟบวกเสมอซังเปาลี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านแพ้โบคุม สองประตูต่อสาม โฮสไตน์คิวเสมอกับสตุตการ์ด สองประตูต่อสอง ดอร์ทมุนด์แพ้เอาส์บวก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เลเวอร์คูเซ่นแพ้เบรเมน ศูนย์ประตูต่อสอง ไฟบวกเสมอกับไลป์ซิก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ วันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฟรงก์เฟิร์ตแพ้อูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่งประตูต่อสอง และโฮฟเฟนไฮม์เสมอกับไฮเดนไฮม์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หลังจบสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า บาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงค่ะ ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มี หกสิบเอ็ด แต้ม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตามมาเป็นอันดับที่สอง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบห้า เสมอ แปด แพ้ สอง มี ห้าสิบสาม แต้ม อันดับสามคือไมน์ศูนย์ห้า ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบสาม เสมอ ห้า และแพ้ เจ็ด มี สี่สิบสี่ แต้มนะคะส่วนอันดับที่สี่ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ เจ็ด มี สี่สิบสอง แต้ม อันดับห้า ไฟบวก มี สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับหก ไลป์ซิก ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบเก้า แต้ม อันดับเจ็ด โวล์ฟบวก สามสิบแปด แต้ม อันดับแปด สตุตการ์ด สามสิบเจ็ด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่เก้า คือมึนเช่นกลัดบัก อันดับที่สิบ บูรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ มี สามสิบห้า แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบเอ็ด คือเอาส์บวกอันดับที่ สิบสอง เวเดอร์เบรเมน มี สามสิบสาม แต้ม อันดับ สิบสาม อูนิโอนเบอร์ลิน มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับ สิบสี่ โฮฟเฟนไฮม์ ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบหก แต้ม อันดับ สิบห้า ซังเปาลี มี ยี่สิบสอง แต้ม อันดับ สิบหก โบคุม มี สิบแปด แต้ม อันดับ สิบเจ็ด โฮสไตน์คิว มี สิบเจ็ด แต้ม และอันดับ สิบแปด ไฮเดนไฮม์ มี สิบหก แต้มค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ตามมาด้วยแพทริกชีกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สิบหก ประตู โอมามามูสจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สิบห้า ประตู ทีมไคดีนจากมึนเช่นกลัดบัก สิบสี่ ประตู และโจนาธานเบอร์คาร์จากไมน์ศูนย์ห้ายิงไป สิบสี่ ประตู โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซังเปาลีเปิดบ้านพบโฮฟเฟนไฮม์ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เบรเมนพบกับมึนเช่นกลัดบักในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลาเดียวกันลงสนามอีกสามคู่นะคะ อูนิโอนเบอร์ลินพบกับบาเยิร์นมิวนิก ไมน์ศูนย์ห้าพบไฟบวก เอาส์บวกพบกับโวล์ฟบวก ส่วนไลซิกจะพบกับดอร์ทมุนด์ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบกุ้มพบแฟรงก์เฟิร์ตในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไฮเดนไฮม์พบกับโฮสไตน์คิวในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และสตุตการ์ดพบกับเลเวอร์คูเซนในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ